ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่โต้งก็มาไลฟ์ขายบ้าน ยิ่งสุขบุญช่วยเจ็ดนะครับ เป็นบ้านคุณหมอฝากขาย นะครับ หลัง สุดซอยห้องริมสุดนะครับ เจ็ดสิบสามจุดสี่ ตารางวา สามนอนหนึ่งน้ำนะครับ ใกล้สนามกีฬา สุราษฎร์ธานีนะครับ จะเป็นหลัง ที่อยู่หัวมุมเลยนะครับผม เดี๋ยวผม ลองให้ดูภาพไกลๆดู ปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พื้นบ้านมีการเทปูนยกสูงนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ติดป้ายผมแล้วด้วย เจ็ดสิบสามจุดสี่ ตารางวา สามนอนหนึ่งน้ำนะครับ ราคา สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หลังนี้กู้ได้เกินแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านในครับ บ้านที่ผม รับมาขาย ยิ่งสุข บุญช่วยเจ็ดใกล้สนามกีฬานะครับ สามารถเดินได้รอบบ้านนะครับ ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว สามนอนหนึ่งน้ำ เจ็ดสิบสามจุดสี่ ตารางวานะครับ มีการ ทำฮวงจุ้ยบ้านแล้วนะครับ บ้าน จะอยู่ ท้ายซอยแล้วก็ปลูกต้นไม้ เต็มเลย ลักษณะบ้านก็เก็บงานให้เกือบหมดแล้วนะครับ มีกล้องวงจรปิดรอบบ้าน หนึ่งนอนนะครับ สองนอน แล้วก็หนึ่งน้ำ แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งก็ตรงนี้ สามนอน หนึ่งน้ำ เจ็ดสิบสามจุดสี่ ตารางวา สุราษฎร์ธานีใกล้สนามกีฬา หมู่บ้านยิ่งสุขนะครับ ซอยบุญช่วยเจ็ด ตรงนี้ผมนับเป็นห้องทำงานแล้วกัน ก็สามารถ ระเบิดตรงนี้ทำเป็นทางเข้าข้างบ้านได้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัว ห้องครัว คุณหมอก็จะมาแก้ฝ้าตรงด้านบนแล้วนะครับ จริงๆบ้านหลังนี้ประกาศขายตอนแรกก็มีลูกค้าสนใจจองแล้ว แต่เกิดปัญหาว่าผู้กู้หาคนกู้ด้วยไม่ได้ก็เลยต้องมาติดป้ายขายอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ผมชี้แล้วกันว่าสามารถทำเป็น โฮมออฟฟิศได้นะครับ เดินข้างบ้าน นี่ฮะ ตรงนี้ผมชี้เนี่ย สามารถทำประตูได้นะครับ จะทำให้บ้าน มีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าเดิม และมีประโยชน์มากกว่าเดิม ข้างบ้านสามารถเดินได้ครับ มีกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเลย บ้านนี้สามนอนหนึ่งน้ำนะครับ ราคาสองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทถ้วน อยู่ใกล้ๆสนามกีฬาสุราษฎร์ธานีนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับผม เป็นบ้านหลังริมเลยนะครับ หลังริมท้ายซอยนะครับผม ถ้าหากว่าสนใจก็ ติดต่อพี่โต้ง อี อาร์ เอ มาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง ครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามผมไลฟ์ขายบ้านหลังอื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม